สำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดในจักรวาลสัตว์ประหลาดยักษ์ Monsterverse อย่าง ก็อดซิลล่าปะทะคอง ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ชมต่างก็รอดูกันตั้งแต่มีการปล่อยตัวอย่างแรกออกมา จนวันนี้ที่หนังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อย ก็คงจะเป็นเรื่องราวของขนาดความใหญ่ความยักษ์ของเจ้าคิงคองนี่แหละครับ ที่มันเติบโตขึ้นมาจากตอนคองสเกลไอแลนด์โตขึ้นมาเทียบเคียงกับพี่ก็อดซิลล่าของเราได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับความใหญ่ยักษ์ของเหล่า monster ในจักรวาลนี้มาพูดคุยกันกับ 5 อันดับไททันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน Monsterverse โดยจะเป็น 5 ตัวละครที่มีการปรากฏโฉมมาบนจอภาพยนตร์เท่านั้น เริ่มด้วยอันดับที่ 5 กับคอง ราชาผู้รักสงบแห่งเกาะกะโหลก ปัจจุบันวานอนยักษ์ตัวนี้ขนาดมีไปถึง 102 เมตร และมีแนวโน้มว่ายังเติบโตได้อีกนะครับ อาจจะไปถึง 108 เมตร หรือ 110 เมตรเลย ด้วยความคล่องแคล่วของร่างกายและระดับสติปัญญาที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าไททันตัวอื่นๆ จึงไม่แปลกเลยครับที่คองเป็นหนึ่งในไททันเพียงตัวเดียวที่สามารถ จึงไม่แปลกเลยครับที่คองเป็นไททันเพียงตัวเดียวที่สามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าได้อย่างทัดเทียม จนกลายมาเป็นศึกหยุดโลกที่เราได้เห็นกันไปในภาพยนตร์เรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองนั่นแหละครับ ต่อมาอันดับที่ 4 เบเฮมอธไททันขนาด 108 เมตรนะครับที่ปรากฏตัวมาใน Godzilla King of Monster มันตื่นขึ้นมาจากเสียงคำรามของคิงกิโดรานะครับ มันอาศัยอยู่ในประเทศบราซิล รูปร่างเหมือนกอริลลาขนาดยักษ์ มีงาช้างที่มีลักษณะงาเหมือนกับงาช้างยุคดึกดำบรรพ์อย่างแมมมอธนั่นแหละครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไททันที่มีดีไซน์ที่สวยแปลกตา และผมก็อยากจะเห็นมันเนี่ยซัดกับไททันตัวอื่นๆในเรื่องนะครับ แบบเต็มตาสักครั้งหนึ่ง ก็คงจะมันสะใจไม่น้อยเลย มาถึงอันดับที่ 3 นั่นก็คือก็อดซิลล่าผู้ล่าสูงสุดยุคโบราณ ราชันแห่ง monster ปัจจุบันก็อดซิลล่ามีขนาด 120 เมตรเน้นๆ สำหรับอสูรกายยุคโบราณตัวนี้ มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อ ที่สูบพลังงานนิวเคลียร์เป็นอาหาร และสามารถปล่อยลำแสงสีฟ้า Atomic Breath เพื่อโจมตีเป้าหมายต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันนะครับพี่แกก็เป็นเหมือนกับฮีโร่หรือว่าผู้คืนสมดุลให้กับโลกนั่นเอง และยังไม่มีไททันหน้าไหนมาโค่นพี่แกลงได้เลยแหละครับ อันดับที่ 2 เมทูเซล่าไททันขนาดโคตรมหึมา ขนาดความสูงใหญ่ปาเข้าไปที่ 122 เมตร มี 4 เท้า คล้ายสัตว์จำพวกกระทิง จำศีลอยู่ในป่าแถบมิวนิกประเทศเยอรมนี มาเป็นเวลานานจนร่างกายของมันหลอมรวมเข้ากับภูเขาและผืนป่า เป็นหนึ่งในไททันที่ปรากฏตัวมันน้อยมากแต่เน้นๆมากสำหรับขนาดของมันนะครับ และเราเองก็ยังไม่เห็นไททันตัวนี้ว่ามันมีความสามารถขนาดไหน และหากมีภาคต่อไป ผมก็อยากจะวอนขอให้ทีมงานนะครับ พาตัวละครเมทูเซล่ากลับมาอีกครั้งนะครับ เพื่อจะได้เห็นมันแบบเต็มๆตาสักหน่อยนะครับ และแล้วก็มาถึงผู้ที่เป็นอันดับที่ 1 ไททันที่มาพร้อมไซส์ 158 เมตรสำหรับมังกรสามหัวคิงกิโดราหรืออีกชื่อหนึ่งที่องค์กรโมนาร์ได้มอบให้กับมัน นั่นก็คือ Monster Zero สิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาว ที่ครั้งอดีตกาลนะครับ มันเคยมาเยือนโลกของเราแล้ว และห้ำหั่นกับก็อดซิลล่าจนพลาดท่าตกลงไปนอนจมอยู่ใต้ธารน้ำแข็งณแอนตาร์กติกานั่นเอง ซึ่งนอกจากความได้เปรียบทางด้านร่างกายแล้ว พี่แกยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นพลังงานระดับทำลายล้าง ซึ่งกระแสไฟฟ้าสีทองของกิโดราก็ส่งผลให้น้ำนะครับ รอบๆตัวของมันน้ำในอากาศ เกิดความร้อนก่อตัวเป็นพายุสายฟ้าที่พร้อมเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ทุกพื้นที่ที่มันไปเยือนนั่นเอง ซึ่งไอ skill อันน่ากลัวและโคตรโกงของกิโดรานะครับ ก็ส่งผลให้มันกลายเป็นหนึ่งในไททันที่ยังคงอันตรายที่สุดในจักรวาล Monsterverse อยู่ดีแหละครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับขนาดความสูงใหญ่ของไททันในจักรวาล Monsterverse นั่นเอง เพื่อนๆชื่นชอบไททันตัวไหน อยากให้ใครกลับมามีบทบาทอีกครั้งในจักรวาลนี้ ช่วยกดถูกใจใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วหากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยมาด้วยเช่นกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ